สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนาข้าวที่ตัดไปได้ประมาณสิบวันนะครับ ตอนนี้ต้นข้าวก็เริ่ม ยาวขึ้นมาแล้วนะครับ สาเหตุที่ต้องตัดต้นข้าวนะครับก็เพราะว่า หญ้าขึ้นเยอะนะครับ นี่นะครับ ต้นหญ้าแบบนี้นะครับเพราะว่าแถวนี้ก็ทำนาหวานนะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับ หญ้านี้ก็จะ โตแซงข้าวนะครับ อันนี้ข้าวที่ตัดแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้นข้าวก็จะงอกเร็วกว่าต้นหญ้านะครับเพราะว่าหญ้าจะโตช้ากว่าต้นข้าวนะครับ การตัดนี่ก็เป็นการตัดรอฝนนะครับถ้าฝนไม่มาหญ้าก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับก็ประมาณสิบวันนะครับก็ยาวขนาดนี้แล้วนะครับ นี่นะครับมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ อันนี้น้ำเริ่ม ลดลงอีกแล้วนะครับเพราะว่าฝนไม่ตกนะครับ ก็ตัดผิดช่วงนะครับ เห็นนะครับก็มีพวก นกนะครับที่คอยมา กินพวกปูพวกหอยนะครับที่เป็นศัตรูแก่ต้นข้าวนะครับนี่นะครับ ก็นกอย่างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับก็มาเป็นฝูงนะครับ แต่นี้หอยเชอรี่จะเยอะนะครับ เห็นนะครับตอนนี้เมฆฝนก็ทำท่าที่จะมาแล้วนะครับ ถ้าฝนตกมานะครับ เอน้ำก็จะท่วมต้นหญ้านะครับทำให้ข้าวงามนะครับแต่ถ้าไม่ตกก็ น่าจะหญ้าขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ มาดูแปลงข้างๆนะครับ แปลงข้างๆก็เพิ่งตัดไปนะครับ นี่นะครับแต่ก่อนหญ้าก็ขึ้นมาเต็มนะครับอันนี้ตัดไปหญ้าเริ่ม หายแล้วนะครับต้นข้าวจะขึ้นมาแทนนะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ ถามเข้ามานะครับว่าการตัดต้นข้าวนี้ตัดเป็นหย่อมๆได้หรือไม่ได้นะครับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับบางคนเขาก็ตัดแบบนั้นนะครับ จะเว้น เว้นตรงที่หญ้า ไม่ไม่ใช่นะครับเว้นเว้นตรงที่ต้นข้าวสวยนะครับที่ไม่มีหญ้าไว้นะครับแล้วก็ตัดเฉพาะตรงที่หญ้าหนาๆนะครับ คลิปนี้ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการตัดต้นข้าวไปแล้วจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าไม่ตัดก็มองแทบไม่เห็นต้น ข้าวนะครับ จะเห็นแต่ต้นหญ้าขึ้นมา ถ้าต้นข้าวมีอายุอ่ามีอายุเยอะแล้วนะครับ ก็ไม่ควรที่จะตัดนะครับ นี่นะครับนกก็มาอีกแล้วนะครับ เยอะเลยนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่า ฝนจะตกมาหรือไม่นะครับคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นที่นี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ